สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาโหลด Counter Strike แบบออนไลน์ อย่างแรกให้เราเข้าไปในไอตัวนี้เลย Play Store เนี่ย Play ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ Play Store นะครับ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า เฮ้ยปรับภาษาก่อน เอ้ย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  พิมพ์ว่า CS เอ้ย นะครับ นี่ไม่เกี่ยวนะครับ นี่แค่มาเล่นๆขอโทษ ให้เราพิมพ์คำว่า CS เฉยๆนะครับ CS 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 กด CS นะครับ แล้วก็กด Enter นี่ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ดูครับ โอ้โห เวอร์ชันใหม่ออกมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดติดตั้งที่เราเคยติดตั้งเกมทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันโหลดตบตบตบนะครับ นี่เวอร์ชันใหม่สามารถบินได้ครับ ไม่รู้ครับมันเป็นของ GM หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กำลังติดตั้งครับ ความคิดเห็นผมไม่มี ผมไม่เอานะครับ ความคิดเห็น ทำการรอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เรารอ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 นะครับ กินนมร้อน โอเคครับ นมกล่องนะ นี่ครับไอเนี่ยโอเนี่ย มันก็จะมีโอตัวโอครับ open อ่ะเปิดอ่ะ แล้วก็รออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ ขอกินขนมก่อน อะไรวะ อ้าว มันเด้งนะครับ รอสักครู่มันไม่ได้เด้งหรอกครับ เข้าไปในหน้าจอหลักของเรา ก็เลื่อนไปมันจะมี เคาน์เตอร์พอยแบงค์นะครับ โอ้โห เคาน์เตอร์พอยแบงค์ ขอโทษด้วยนะครับที่แสงมันสะท้อนอย่าง นี่ครับ ได้ใจเลยนะครับ Single Player Multiplayer เนี่ย กด Multiplayer อันที่สาม กดอันที่สามนะครับ โอ้โห สอนวิธีสมัคร อย่างแรก ให้เราเขียนชื่อก่อน สมัคร ไม่ให้ดูนะครับ หนึ่งผมไม่ให้ดู ปิดกันปิดปิด ผมไม่ให้ดู รอสักครู่หนึ่งครับ ให้ดูให้ดู ไม่รู้แน่ KOONGUY คุณกาย ไม่เฮ้ยไม่บอกเลย เกิดอยากดูก็มาเองนะครับ รหัสผ่านผมไม่บอก ผมบอกแล้วนะ ผมบอกรหัสแล้ว อีเมล นี่ครับ พอเราสมัครเสร็จเรียบร้อย ให้เรากด RE เนี่ย กดไปหนึ่งครั้ง รอสักครู่ XM เฮียอะไรไม่รู้ครับ ให้เรากดตัวนี้นะครับ เป็นตัวกากบาท ก็กดใหม่ดูดิ มันไม่ได้ก็คือครับ LIM อ๋อ รู้เรื่อง ก็ ใครเจอผมก็ทักได้นะครับ ชื่อ ผมบอกชื่อนะครับ ใครเห็นผมก็ทักได้ นะครับจำไม่ได้ปะ ชื่อนี้นะครับ จำไม่ได้ว่ะ อ๋อ โอเค GM นะครับ ไม่ได้โกหก ไอ ชื่อว่า GM นะครับ GM ภูมิ แล้วก็กด RE ไป มันเป็นไรวะ ใครเจอผมก็ทักได้นะครับ FULL 78เนี่ยมัน time accent อะไรไม่รู้นะครับ ตั้งชื่อแล้ว ตั้งชื่อเรียบร้อย ใครเห็นชื่อผมก็ทักได้ FULL 78นะครับ ส่วน รหัสผมตั้งไว้มั้ง โอเค อีเมล นี่สมัครเสร็จแล้วกดตัว R เนี่ย ไม่ค่อยแน่ใจว่าอ้าวเนี่ย มันเป็นอะไรวะ ชื่อนั้นจำได้อยู่ ชื่อตอนนั้นยังจำได้อยู่นะ ชื่ออะไรวะ BOOM BABY POOM BABY ภูมิเบบี ทำมันคืออะไรวะ Multiplayer เอิร์ธ ใครก็ได้ช่วยบอกผมหน่อยอ่ะ ทำแบบผมนะมันก็ได้จริงๆผมไม่โกหกหรือว่าอีเมลเนี่ย เหมือนได้เล่นคนเดียวนะ แต่ก็จะเล่นคนเดียวนะครับ กดไปที่เนี่ย single player อยู่อันที่สอง ก็กด bot แล้วก็เลือกด่าน หา bot นะครับ แล้วก็เล่นตามใจชอบเลย แต่ว่าผมไม่ถนัด ต้องเล่นนะ จุงจุง จุงจุง โอ้ยขอโทษด้วยนะครับ ตายพอดี เพื่อน ขอให้เล่นกันสนุกนะครับ บ๊ายบาย